ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนแบงค์เบญจมาศแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะก็จะมีการซื้อคูปอง 40 บาทค่ะ แล้วก็จะเข้าไปชมสวนได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนคัตเตอร์สีม่วงค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย ไปกันเลย ดอกคัตเตอร์นะคะ สีม่วงสวยมากเลยค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ดอกมันก็เริ่มแบบแห้งแล้ว อันนี้มีสีแบบ ม่วงแบบอ่อนๆค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ดาวเรืองที่นี่ดอกใหญ่สวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทุ่งมอสนะคะ ทุ่งแสงตะวันตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งจิบชาเขียวเย็นๆก่อนที่เราจะกลับนะคะ วันนี้เที่ยวชมสวนดอกไม้หลายสวนเลยนะคะ มีสวนคัตเตอร์ เบญจมาศทานตะวัน ดอกมอส แล้วก็ดาวเรืองค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เบื้องหลังการถ่ายทำของเรานะคะ มากับสองจิ๋วค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรคะ
น้องออมสิน
ออมสินค่ะ อันนี้น้องอะไรเอ่ย
แบงค์ครับ
น้องแบงค์ตากล้องสุดหล่อของเรานะคะ <laughs> ชาเขียวอร่อยไหมคะ ชาเขียวอร่อยไหมลูก
ครับ
กำลังอาบน้ำฝักบัวค่ะ